เดี๋ยวบินดูก่อนครับ เออ หลังคาอีกแล้วหลังคาอีกแล้วโอ้โห เอา กล้องดับพร้อมนะครับทุกคน เฮ้ยนี่มันโดรนนี่หว่าเฮ้ยโอ้ เฮ้ยโคตรเท่อะ เดี๋ยวผมต้องจัดหน่อยละเดี๋ยวต้องจัดหน่อยละโอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับผม โอ้มาเป็นกระเป๋าเลยไว้ ว้าว โอเคทุกคนก็รุ่นนี้เนี่ยเขาแถมแบตมาทั้งสองก้อนเลยนะทุกคนอ่าก็คือว่าอีกก้อนหนึ่งเนี่ยผมเอาไปชาร์จไว้เว้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเออโอ้มันเริ่มจากตัวโดรนกันเลยโอ้ดูดิใหญ่เบิ่มๆเลยทุกคนเดี๋ยวลองถอดออกมานะครับ ว้าว โอ้โหโคตรเท่เจ็ดโอ้โหดูรู้รำนะรู้รู้รำคืออะไรวะเฮ้ยมีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ด้วยอ่ะทุกคนโอ้ไฟ อาร์ จี บี ข้างๆนะครับดูจากรีโมทก็โอ้โห รู้สึกว่าตัวนี้จะมีกล้องด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรีโมทกันบ้างนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะเปิดฟุบอุ้ย โคตรเท่นะดูดิเวลาเปิดปุ๊บแล้วก็จะมีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับว้าวโคตรเท่ข้างล่างก็จะต้องใส่ถ่านนะครับ นี่โอเคสำหรับรีโมทก็ต้องใส่ถ่าน สอง เอ สามก้อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแถมกันบ้างโอ้อันนี้จะเอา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 หัวใบพัดครับทุกคนแล้วก็จะมีการ์ดปีกสำรองสองอันแล้วก็ไขควงหนึ่งอันนะครับก่อนจะเล่นเนี่ยผมขอใส่การ์ดก่อนแล้วกันทุกคนอ่ะเดี๋ยวมันตกแตกนะโอ้ใส่ง่ายมากทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ถ่านเข้าไปเลยนะ เปิดสวิตช์ เปิดเครื่อง เฮ้ยโคตรเท่ดูดิเดี๋ยวลองครับ โอ้ยเดี๋ยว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 ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยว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  เออ เออโอ้ยเหี้ยโอ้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  เออเหี้ยเหี้ยเหี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นข้างนอกนะครับทุกคนเพราะว่ามันใหญ่มากเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการบินโดรนกันเลยนะสามสองหนึ่งไป โอ้ย เอ๊ะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหโคตรนิ่งทุกคน เออโอ้ฟักฟักฟัก เหมือนมันติดใจโลหรือติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ๋อนี่หายละ โอ้โอ้ no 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 ไปนะ ฟักฟักฟัก ฟักฟักฟัก โอ้ fuck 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 โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะกดปุ่มลงจอดนะครับ อ่ะกด เชดโคตรเท่ทุกคนผมเล่นเป็นแล้ว อ่ะผมเล่นเป็นแล้วมาดู แหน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 ดีดี เชี่ยวเชี่ยว เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ fuck โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกล้องนะครับว่ามันจะชัดไหมนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ากล้องมันจะชัดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปลองกันเลย let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็โหลดแอปแล้วนะครับอ่าแล้วก็กดยืนยันอะไรไปแล้วเรียบร้อยโอเคตอนนี้ผมกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเจ้าตัวโดรนอยู่นะครับโอเคตอนนี้เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะฮะเฮ้ยเชื่อมเรียบร้อยทุกคนดู เฮ้ยกล้องได้อยู่นะฮะดูดิ เฮ้ยกล้องชัดเลยดูดิโคตรเท่น่ะโอ้เราสามารถกดอัดวิดีโอในในโดรนได้เลยนะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยกำลังอัดวิดีโอนะเฮ้ยทดสอบทดสอบเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยโคตรเท่เลยโอ้ยโคตรเท่ทุกคนดูดิกล้องแม่งโคตรชัดเลยเว้ยโอ้มันจะไม่สามารถบันทึกเสียงได้นะครับแต่ว่าดูดิโหวิดีโอนี่ก็คือชัดแจ๋วเลยนะครับทุกคนเฮ้ยโคตรเท่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองบินข้างนอกดูนะครับมาแล้วเราจะไปแบบตรวจสอบดูนะครับว่าหลังคาของเราเนี่ยมันมีนกหรือเปล่าไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป let's go โอเคทุกคนมา ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยโอ้โห ดู test test กล้องนะครับ test กล้อง นี่เป็นไง อะอะไร อะไร เอ้ยผีหลอก โอเครู้สึกว่าตอนนี้ ตอนนี้ดูดิตอนนี้มันกำลังอัดอยู่นะครับผมอ่ะ ดูดิกล้องใช้ได้เลยนะครับโอเค <laughs> โอ้ดูดิก็เท่อะโอ้โหคนอะไรแม่งโคตรหล่อเลย มา เดี๋ยวเราจะมาลองบินกันนะครับผมมา อ่ะ โอ้ลืมเปิดนะครับ อ่า let's go โอ้โหตอนนี้ในกล้องเห็นหญ้าครับ บินไปแล้ว โอ้ ไปบินไปบินไปเฮ้ยลมแรงครับ บินนะครับไม่ ยังไม่ต้องบินสูงนะครับอ่าบินต่ำๆก็พอ เฮ้ยตอนนี้ไก่ตื่นไว้ ในกล้องจะเห็นไหมเนี่ย ครับตอนนี้ ลองบินไปไกลๆครับโอ้โหลมโคตรแรงเลยทุกคน จะลองบินมาครับ มาแล้วมาแล้วครับเนี่ยเนี่ยสโลดูตัว โอ้โหในกล้อง เห็นชัดเจนครับ เป็นไงหล่อไหม <laughs> ไปไปไป เฮ้ย โอเคครับ รู้สึกว่าตอนนี้ลมมันแรงนะ รู้สึกว่าตอนนี้โดรนมันร้อง มันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่าจะแบตอ่อนหรือเปล่า น่าจะแบตอ่อนนะครับ อืมแต่ดู ว้าว เดี๋ยวบินดูก่อนครับ เฮ้ย หลังคาอีกแล้วหลังคาอีกแล้วโอ้โห เอา กล้องดับพร้อมนะครับทุกคนโอ้โหหลังคาอีกแล้วตอนนี้อยู่บนหลังคาฮัลโหล ฮัลโหลตอนนี้กล้องก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคบินตอนนี้แหละ ลงมาลงมา <laughs> หายแล้วทุกคน โอ้ my god หายใจหมดเลย โอเค ลงก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบตมันน่าจะอ่อนนะครับโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สรุปได้ว่ากล้องเจ้าโดรน เค เจ็ด ตัวนี้ก็โอ้โหใช้งานได้เลยนะครับผมอ่าภาพก็สวยอยู่นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปนี้นะ see you again next time จะเดินตายืนตากแดดเพื่ออะไรเนี่ยบายฮ่า